ข่าวต่อไปนะคะเป็นเรื่องราวที่ จริงๆ VJ ครีมคิดอย่างหนึ่งว่า เขาไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ก็ได้สำหรับเคสนี้นะคะคือมีหญิงสาวรายหนึ่งนะคะคือเมื่อเวลาประมาณ 5:20 ของวันที่ 10 มีนาคมคุณเจเป็นเจ้าของร้านโอฮานะโพเกะ ถ้าดิฉันอ่านผิดขออภัย นะคะ ซึ่งร้านเนี่ยตั้งอยู่ที่ชั้น 3 CRC Tower All Season Place แขวงลุมพินีเขตปทุมวันกรุงเทพ คือเขาอยู่กลางกรุงเลยล่ะเอาพูดอย่างนี้ดีกว่าเขาอยู่ใจกลางเลยเป็นพื้นที่ที่มีออฟฟิศและคนทำงานอยู่เยอะมาก นะคะร้านนี้ขายอาหารสุขภาพน่ากินทีเดียวเชียว วีเจครีมไปกดติดตามไว้ตั้งแต่แรกด้วยอ่ะเขาน่ากินมากๆนะคะร้านของเขาทีนี้มันมีประเด็นตรงที่ว่าคุณเจเจ้าของร้านออกมาโพสต์ Facebook ระบุว่าเธอได้รับแจ้งเช้าวันนี้ว่าผลตรวจไวรัสโควิด -19 ที่โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนออกมาเป็นบวกค่ะหมายความว่าเธอติดเชื้อนะคะ คุณเจเจ้าของร้านติดเชื้อโควิด -19 แล้วก็บอกว่าขณะนี้โรงพยาบาลของรัฐรับกักกันไว้และรอยืนยันผลอีกครั้ง แล้วคุณเจเจ้าของร้านนี้นะคะยังบอกอีกว่าหลังจากรู้ผลจากโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนว่าติดเชื้อนะคะเดี๋ยวดิฉันขออนุญาตบอกนิดนึงว่าโพสต์เนี่ยของเขาเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะคะเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาติเนาะนะคะทีนี้อันนี้เอามาแปลให้ฟังคุณเจบอกว่าอย่างแรกที่ทำคือโทรเรียกผู้จัดการมาปิดร้านและแจ้งให้ทางตึก All Season Place ทราบทันทีเนื่องจากความปลอดภัยของลูกค้าซัพพลายเออร์และพนักงานในร้านคือความสำคัญเร่งด่วนอันดับหนึ่งแม้ว่าในทางเทคนิคยังต้องรอการยืนยันอย่างเป็นทางการแต่การ กันทุกคนออกจากสถานที่ใดๆที่เธอเคยไปเป็นประจำคือความรับผิดชอบอย่างหนึ่ง นะคะยังไม่จบพร้อมกันนี้เธอยังได้แจกแจงรายละเอียดก่อนที่เธอจะพบว่าเธอติดเชื้อไว้อย่างละเอียดเพราะเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ควรทำและเพื่อบรรเทาความวิตกของทุกฝ่ายหรือว่าคนที่ทำงานหรือว่าร่วมตึกกับเธอนะคะโดยเธอชี้แจงรายละเอียดเป็นข้อๆบอกว่า 1 เธอไปที่ร้านเนี่ยหลังสุดก็คือวันที่ 6 มีนาคมอยู่ที่นั่น 2 ชั่วโมงและหลังจากนั้นไม่เคยไปอีกเลยและปกติก็ไม่ค่อยไปร้านช่วงสุดสัปดาห์อยู่แล้วแล้ววันนั้นก็คือไม่มีอาการใดๆที่สื่อว่าเธอจะเป็นโควิด -19 2 คือจนถึงเช้าวันเสาร์ที่ 7 มีนาคมก็ยังไม่มีอาการพอวันอาทิตย์ที่ 8 มีนาคมอาการที่มีคือหนาวสั่นบ้างครั่นเนื้อครั่นตัวแต่ไม่มีอาการเหล่านี้เลยไม่ว่าจะเป็นไข้ไอน้ำมูกหรือปวดศีรษะ แล้วเธอก็บอกว่าวัดไข้ตัวเองตลอดด้วยประหลอด2อันพบว่ามันไม่มีไข้ นะคะ วันอาทิตย์ที่ 8 มีนาคมอยู่บ้านเป็นส่วนใหญ่เพราะว่ามีอาการเล็กน้อยแต่ไม่มีไข้ ออกไปซื้อปลาหลอดและอาหารที่ร้านขายยาหัวมุมและร้านเซเว่นอีเลฟเว่นไม่ได้ใช้ระบบขนส่งมวลชนไม่ได้ออกไปไหนมากกว่านั้นจนกระทั่งวันที่ 9 มีนาคมไปโรงพยาบาลช่วงสายๆยืนยันอีกครั้งว่าไม่ได้ไปที่ร้านโอฮานาโปเกะ นะคะ 5 คือมีไข้ครั้งแรกเที่ยงคืนวันจันทร์ที่ 9 มีนาคมที่โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนและผลตรวจเชื้อไวรัสโควิด -19 ออกมาเป็นบวกในเช้าวันที่ 10 มีนาคม แล้วเธอก็บอกว่าแจ้งข่าวคนใกล้ชิดบอก supervisor ให้ปิดร้านทันทีและดำเนินการทุกอย่างที่จำเป็นแบบเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วข้อ 7 ก็คือจากนั้นทุกอย่างดำเนินไปแบบเร็วมากไม่มีหยุดหย่อนเลยตั้งแต่นั้นมีข่าวลือออกมาว่าเธอเป็นคนเกาหลีกลับมาจากประเทศเกาหลีต่างๆนานาออกมานะคะ เยอะแยะมากมายแล้วที่สำคัญเธอบอกว่ามีข้อเท็จจริงเพิ่มเติมคือพนักงานร้านของเธอทุกคนไปตรวจที่โรงพยาบาลจุฬาพวกเขาไม่มีไข้หรือมีอาการใดๆแพทย์ให้กลับบ้านมากักตัวเอง 14 วันข้อ 2 คือเราทำความสะอาดร้านฆ่าเชื้อเป็นประจำทุกวัน 3 คือเรามีเจลล้างมือในร้านให้ใช้ฟรี 4 คือเรายังจัดหาหน้ากากอนามัยฟรีมาระยะหนึ่งแล้ว 5 คืออาหารในร้านทั้งหมดพนักงานของเธอเป็นผู้จัดเตรียมทุกคนกักตัวเองและไม่มีอาการใดๆจนถึงวันนี้นะคะ 6 จะมีการทำความสะอาดฆ่าเชื้อในร้านเย็นวันนี้คาดว่าทั้งอาคารก็จะทำด้วยเพื่อเป็นมาตรการป้องกันไว้ก่อนและ 7 คือเธอบอกว่าข้อนี้สำคัญมากจะปิดร้านไปจนกว่าจะมีประกาศเปลี่ยนแปลงเราพยายามจะปิดรับออเดอร์ออนไลน์ด้วยขอให้มั่นใจว่าเราจะไม่เปิดธุรกิจทั้งออฟไลน์และออนไลน์จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง พร้อมกันนี้ คุณเจบอกว่าขอโทษที่ทำให้ทุกคนเป็นกังวลใจเธอเองเสียใจอย่างมากและต้องขออภัยที่เราอาจจะไม่ได้สื่อสารแบบประสานงานกันมากกว่านี้ออกไปในตอนแรกเพราะว่ามันเป็นวันที่วุ่นและล้ามากกับการทำความเข้าใจและประสานทุกเรื่อง หากมีอะไรที่เธอจะอัปเดตหรือต้องอัปเดตเธอจะมาโพสต์ให้ทราบแบบไม่ปิดบังและตรงไปตรงมานะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลหลายคนบอกว่าทำงานอยู่ All Season Place ฉันจะติดไหมฉันจะอย่าตื่นตระหนกค่ะคุณขาเชื้อมันไม่ได้แบบว่ามันไปไกลถึงแบบว่าอยู่กรุงเทพแล้วอยู่ชลบุรีก็ติดได้มันไม่ได้ขนาดนั้นนะคะถ้าคุณดูแลสุขอนามัยของคุณใส่หน้ากากอนามัยมีเจลล้างมือนะคะก็ล้างซะนะคะใครที่ทำอยู่ตรงนั้นรอดูว่าตึก All Season Place เขาจะประกาศมาตรการอะไรออกมาไหมนะคะหรือว่าบริษัทที่อยู่ละแวกใกล้เคียงจะมีการปิดไหมอะไรยังไงรอติดตามก็แล้วกัน
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์และกด See First ของเพจจาม และอย่าลืม Subscribe และกดกระดิ่งในช่อง YouTube ของจามด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากjarm.com จ้า เข้ามาคอมเมนต์และพูดคุยกันเยอะๆนะ เดี๋ยวจะเข้าไปอ่านทุกข้อความเลยจ้า